ไปดูที่โรงเรียนติดชายแดนไทย-กัมพูชาครับ ตอนนี้มีการเริ่มซ้อมอพยพเข้าหลุมหลบภัยกันแล้วนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆเนี่ย คนในพื้นที่บอกว่าถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้เกิด ถ้าเป็นไปได้ใช้สันติวิธีได้ไหม
ค่ะ อืม
นะเนี่ยเป็นห่วงเด็กๆครับ เมื่อวานนี้ที่โรงเรียนบ้านโคกสะแบงอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กคุณผู้ชมเห็นเด็กตัวน้อยๆอย่างนี้เนี่ย แล้วเขาอยู่ในพื้นที่ตึงเครียดอ่ะ น่าเป็นห่วงนะครับ อยู่ห่างจากชายแดนประเทศกัมพูชาไม่ถึง 4 กิโลเมตร จัดซ้อมแผนเผชิญเหตุหากเกิดสงคราม เตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนจำนวน 133 คน รวมถึงคณะครูและบุคลากรด้วย การฝึกซ้อมในครั้งนี้เน้นการซักซ้อมความเข้าใจกับเด็กๆได้เตรียมตัวได้ทันนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมา จะได้ตั้งสติและปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องไม่แตกตื่นไม่โกลาหล
ค่ะ
นอกจากนี้คณะครูและบุคลากรยังได้ฝึกปฏิบัติในบทบาทผู้อำนวยการแผน
อืม
ผู้ควบคุมสถานการณ์
ค่ะ
ผู้ให้ความช่วยเหลือแต่ละคนจะมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไปครับ
อา
แต่จะต้องไม่งงไง เวลาเกิดเหตุแล้วจะต้องบริหารจัดการสถานการณ์ได้ เสริมสร้างความพร้อมในการดูแลนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพในยามฉุกเฉินนะครับ เช่นเดียวกับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ โรงเรียนตามตะเข็บชายแดน ครูและนักเรียนก็มีการซ้อมอพยพเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน จะต้องทำตัวกันอย่างไร ไปดูกันครับ
ได้ยินเสียงสัญญาณปีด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  ปีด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 คุณครูเริ่มเช็คยอดเลยครับ ขณะนี้มีสถานการณ์ไม่สงบที่แนวชายแดน ให้นักเรียนทุกคนไปที่จุดปลอดภัยไปเร็ววิ่งเลย นั่งลงเร็วต้องเร็วต้องเร็วนะหัวต่ำหัวต่ำลง ก้มต่ำลงอีกก้มต่ำลงอีก
นี่คุณผู้ชมค่ะเวลาเขาซ้อมก็ซ้อมกันเอาจริงเอาจังแบบนี้เลยนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะไม่เกิดอะไรขึ้นก็ดีแล้วค่ะแต่อ่อนซ้อมไม่ได้ค่ะไปดูชาวบ้านในพื้นที่หนองคันนาสามัคคีนะคะอยู่ที่พนมดงรักที่สุรินทร์ตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงค่ะเพราะเป็นหมู่บ้านที่ติดกับตัวปราสาทตาเมือนธมเลยนะคะแล้วก็ปราสาทตาเมือนโต๊ดนั่นแหละ
อืม
เป็นหนึ่งใน4จุด ที่กัมพูชาเขามีข้อพิพาทกับไทยแต่อยู่ในพื้นที่บ้านเรานะ
อืม
อยู่ในสุรินทร์นะชาวบ้านในพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างใช้ชีวิตกันตามปกติค่ะ ชาวบ้านบอกไม่ได้กังวลไม่ได้หวาดกลัวเพราะเชื่อว่าจะไม่มีการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะและถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นจริงๆชาวบ้านก็ไม่กังวลค่ะเพราะอะไรเขามีประสบการณ์มาแล้วเมื่อปี
อืม
2554 ซึ่งปราสาทตาเมือนธมก็ยังเปิดให้เข้าชมตามปกติทุกวันนักข่าวเราไปถ่ายภาพมาให้ดูช่างภาพเราไปมาให้ดู
ครับ
และเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าไปจนถึงบ่าย 3 โมงนะคะ ในขณะเดียวกันที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็มีการเตรียมการซ้อมนะคะเป็นแผนปฏิบัติการเอาไว้ครบทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอพยพพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนทั้งพื้นที่อำเภอพนมดงรักกาบเชิงสังขละและอำเภอบัวเชษ ตรงจุดนั้นจะมีศูนย์พักพิงชั่วคราวอยู่ประมาณ 65 แห่งด้วยกัน รองรับพี่น้องประชาชนได้ 144,000 คนค่ะ มีการซ่อมแซมปรับปรุงบังเกอร์หลุมหลบภัยในหมู่บ้านวัดโรงเรียนสถานที่ราชการ359 หลุมด้วยกันค่ะ
ต่อกันที่จังหวัดตราดนะครับที่โรงเรียนบ้านปะอาโรงเรียนตะหนึกและโรงเรียนบ้านไม้รูดนะครับทั้ง3โรงเรียนนี้ตั้งอยู่ใกล้แนวชายแดนไทย-กัมพูชาเช่นเดียวกันก็แน่นอนครับช่วงนี้ซ้อมนะครับซ้อมแผนเผชิญเหตุฉุกเฉินอย่างพร้อมเพรียงเตรียมพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นนะฮะ ขณะที่ศูนย์ราชการตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่ครับนายเชิดศักดิ์ชุ่มนาเสียวนายอำเภอคลองใหญ่ เป็นประธานการประชุมซักซ้อมเตรียมอพยพหลบภัยกรณีเกิดสงครามชายแดนระหว่างไทย-กัมพูชาครับถ้าหากว่าไม่สามารถเจรจาตกลงกันได้ในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ และก็ที่บริเวณจุดผ่อนปรนทางการค้าบ้านมะม่วงเนิน 400 ที่บ้านม่วงตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่นะครับตอนนี้เงียบเลยฮะ เงียบเลย แทบไม่มีชาวกัมพูชาเดินทางมาฝั่งไทยเพื่อซื้อสินค้าฮะ มีเพียงแค่เจ้าที่และก็ชาวไทยที่เดินทางผ่านไปมาเท่านั้น ส่วนชาวกัมพูชาที่ข้ามเข้ามาทำการค้าขายเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ไม่ถ้าเขาปิดด่านเราจะไปไหน
นักข่าวไปสัมภาษณ์เขาบอกเขาไม่เห็นด้วยกับการปิดด่านชายแดนนะเพราะมันกระทบปากท้องเขา
ค่ะ อืม
มันกระทบการทำมาหากินเพราะไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไรถ้าเกิดว่าปิดด่านเนี่ยจะต้องอพยพกลับไปฝั่งกัมพูชาด้วยนะครับ
อยากให้ปิดไหม ปิดแล้วมันจะเป็นไงอ่ะ
เช่นเดียวกับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนบ้านหาดเล็กครับก็อยากให้ความขัดแย้งยุติลงโดยเร็วนะครับน้องผู้หญิงคนนี้น้องๆบอกกับทีมข่าวว่ารู้สึกมีความสุขที่ได้เข้ามาเรียนฝั่งไทย
ค่ะ
ครูใจดีสอนเก่งเพื่อนทุกคนก็น่ารัก
อ่า อืมอ่ะ
พูดได้ไหม
ไม่เกิดอะไรขึ้นก็ดีแล้วนะคะ
ทักทายเป็นภาษากัมพูชาหน่อย
ภาวนาให้ไม่มีอะไรขึ้นแล้วกันค่ะแต่ท้ายที่สุดเราก็ต้องซ้อมอ่ะ
ครับ
นะ